วันนี้ผมมาวัดอีกแล้วนะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้อยู่โซนพระประแดงไม่ได้อยู่โซนปากน้ำแต่วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่วัดบางพลีน้อยนั่นเอง มีเรื่องราวดีๆสายมูนักเสี่ยงโชคยังไงตามผมมาไม่เด็ดจริงผมไม่แนะนำนะครับวัดบางพลีน้อยอ่ะตามผมมาท่านสมาชิก หมาเยอะก็จริงแต่มันไม่กัดแปลกหมาที่นี่แม่งมารยาทดีนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาท่าน มาดูจุดจุดหนึ่ง นะครับมีป้ายประวัตินี่วัดบางพลีน้อยปู่โป่งย่าปุยดีดิต ได้ซื้อที่จำนวน11ไร่1งาน20ตารางวาเพื่อทำการสร้างวัดบางพลีน้อยแห่งเนี้ย เมื่อปีพระพุทธศักราช 2427 นะครับและได้สร้างศาลาการประเรียน นะครับหลังเก่าเมื่อปีพระพุทธศักราช 2430 สาธุท่านสมาชิกนะฮะ ที่นี่เหมือนวัดนาคปกเลยที่ผมไปเขาจะมีที่ให้วางรองเท้านะครับวางได้เลยนะฮะ จบ มาเขาเขียนที่วางรองเท้าที่จอดรถมากมายมหาศาลไม่ต้องกลัวท่านมา10-20 คันมีที่จอดรถเพราะตรงส่วนนู้นมันจะเย็นมันจะเป็นคลองบางพลีน้อยนั่นเอง มีราคาด้วยท่านมาเช็ค ทิ้งก่อน วันนี้มาทำบุญหน่อย ผมได้ข่าวว่าที่เนี่ยเคยมีคนมาเสี่ยงเซียมซีและถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะมาดูข้อมูลอะไรว่าจริงสวัสดีครับนมัสการครับหลวงพี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ให้ก่อนครับพี่ ขออนุญาตนะครับ พี่เชิญ พี่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อทิตเติ้ลครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่วัดครับลูกศิษย์หลวงพ่ออนันต์ครับ
ที่เรียกว่าทิพย์ก็คือเราต้องเคยบวชมาก่อนถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เติ้ลพี่บวชที่เนี่ยมากี่ปีแล้วเหรอบวชที่วัดบางพลีน้อยเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
บวชมากี่พรรษาเลย
ถ้าเอาเป๊ะๆเลยก็8 ปี อยู่ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาตั้งแต่นู่นเลยครับพ.ศ. 53
ผมอะแค่2 พรรษา444 วันแต่ของทิศเติ้ล8 ปีสาธุครับ
อาจารย์
คือผมอะได้ยินข่าวนะฮะว่าที่เนี่ยเคยมีคนมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังไงที่เขาได้รางวัลที่หนึ่งมันดังระดับประเทศอยู่
ก็ที่พญาวานร
ตรงไหนครับ
เนื้อนี่ครับด้านนี้นะสำริดหล่อรุ่นแรกครับ
เดี๋ยวพี่พาผมหน่อยครับ
นี่ครับ อันนี้จะเป็นพญาวานรใช่องค์หล่อองค์แรกเลยที่ว่าก่อนที่วิหารจะเสร็จ
อ๋อนี่เหรอ
เป็นเนื้อสำริดนะครับ
นี่คือเนื้อสำริดใช่ไหมครับไม่ใช่ปูนไม่ใช่ไม้นะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับสำริดหนักๆเลยครับตันๆไม่ตันแต่ว่าก็หนักหนา
อ๋อหลวงพ่ออนันต์ ใช่ไหมครับ
หลวงพ่อใช่ครับหลวงพ่ออนันต์วิสุทโธครับ
อดีตท่านอดีตเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ
หลวงพ่อบงปัจจุบันฮะหลวงพ่อปัจจุบัน
อ๋อองค์ปัจจุบัน
ครับ
อ๋อสร้างอันนี้ขึ้นมาแล้วใครเป็นคนดำริให้สร้างพญาวานรอันนี้ครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นเลย
คือเริ่มต้นเลยก็คือ หลวงปู่ฉิมอดีตเจ้าวาด หลวงปู่พระครูประโชติสารคุณ
ครับ
ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดิ่ง
อ๋อ
แล้วก็ท่านอยากจะให้ ท่านหลวงพ่ออนันต์ซึ่งสมัยนั้นเป็นพระลูกวัด
ครับ
จะว่าให้แกะพญาวานรให้ซึ่งท่านก็ไม่เคย ว่าผมแกะไม่ได้หรอกแต่ว่าหลวงปู่ด้วยญาณวิถีหรืออะไรอันนี้ไม่ทราบแต่ว่า หลวงปู่เอ่ยมาคำหนึ่งว่าทั้งวัดมีท่านคนเดียวที่ทำได้
เหมือนยานท่าน
ใช่ ใช่ท่านชี้องค์มาเลยว่ามีท่านองค์เดียวที่ทำได้
อย่างรู้อ่ะ
แล้วหลังจากนั้น หลวงพ่อก็ได้นิมิต ท่านมาหา
ครับ
เป็นองค์สีขาวกับสีดำ
ใครมาหานะครับ
องค์พญาวานร
องค์พญามานอนมาหาที่นิมิตเป็นสีขาว
กับสีดำ
กับสีดำ
สีดำคือองค์พญาวายุหะหลวงพ่อท่านก็ ถามว่ามีธุระอะไร
ครับ
ท่านก็ไม่ได้พูดภาษามนุษย์นะท่านก็ทำมือทำไม้หลวงพ่อก็ถามไปว่า
ครับ
จะให้แกะเหรอเขาพยักหน้า
อืม
ก็ได้ครับหลวงพ่อก็รับปากว่าถ้างั้นถ้ายังไงก็ช่วยด้วยให้ นิมิตดลจิตดลใจเพราะท่านก็ไม่เคยแกะ
ครับ
อันนั้นถึงเป็นแกะองค์แรกที่หลวงพ่อเริ่มก็คือแกะให้หลวงปู่ฉิม ครับผม
อันนี้คือเนื้อสำริดเลย
ครับผม
แล้ววิธีการเสี่ยงโชคไอ้คนที่รางวัลที่หนึ่งมันทำยังไงครับพี่ต้นแนะนำผมหน่อย
ก็จะมี CMC ที่ทางวัดธรรมดาเนี่ยนะที่ทางวัด เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่มากราบไหว้บูชาองค์พญาวานรทีนี้ ด้วยความศรัทธาเขาก็ขอพรองค์พญาวานรอาจจะด้วยถูกโฉลกถูกดวงเคยค้ำจุนกันมาบารมีค้ำจุนกันมาก็เสี่ยงดวงแล้วก็ได้เลขไป
ครับ อันนั้นคือไห ปิงปอง
ก็
ตัวเลขเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็มาอันนี้จะมาที่หลังแต่ว่าก็
มาทีหลังแต่ตอนที่ขอรางวัลที่หนึ่งเราอยากรู้ก็คือ
เป็น CMC นี่แหละครับ CMC ธรรมดา
ตรงนี้ขออนุญาตนะพี่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ขนลุก
ก็เป็นคนต่างจังหวัด
อ๋อคนต่างจังหวัดด้วย
ครับมาทำงานแล้วก็มาขอพร ครับตอนนั้นจะมีปาฏิหาริย์มีเรื่องเล่าเยอะสำหรับพญาวานองค์นี้นะที่ว่าบอกต่อๆกันไป เช่นท่านไปเข้าฝันแล้วบอกว่าให้มาที่นี่สิแล้วไอ้ที่มันติดขัดอยู่จะดีขึ้นทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้จักวัดเราก็มี หรือบางคนมาบนบานศาลกล่าวสำเร็จ
อ๋อครับ
ไปแก้บนที่บ้านปรากฏว่าท่านก็ไปตามว่าต้องมาแก้ที่ท่านนะ
ครับ
ก็มีโอ้ยเรื่องราวแล้วก็มันมีเด็กเล็กๆเอาขนมมาให้พญาวานรทุกวันแล้วคนเขาก็ถาม
อืม
ว่า ทำไมเขาบอกว่าเวลาเขาเอาเด็กน้องอ่ะเอาขนมมาไหว้เนี่ยแล้วเขาจะได้ขนมจากคนนู้นคนนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีก อ๋อทีนี้ก็เลยคนเริ่มมาไหว้เยอะขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าคนนั้นเขามาตามกระแสแล้วก็มีโชคกลับไป
แล้วมันไม่ใช่โชคเล็กๆไงพี่เติ้ล
ใช่ครับ
รางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
โอ้ถ้าเกิด ผมขนลุกเลยเอาบอกตรงๆ
ครับ
ลุกยันขาเลยดู เนี่ยขนลุกมันแกล้งกันไม่ได้
ครับ
คือ
ตอนแรกหลวงพ่อตั้งใจจะเอาเนี่ยเป็นองค์ประธานใน วิหารพญาวานรทีนี้ว่าตอนนั้นน่ะ ยังไม่เสร็จแล้วก็พอดีคนกลับว่าที่นี่เยอะก็เลยว่าก็เลยไม่เป็นไรก็เอาไว้ที่นี่ประดิษฐานไว้ที่นี่
เพราะคนเขารู้อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่
ซึ่งวิหารวานรก็คือเวลาเราวิ่งอยู่บนทางด่วนเนี่ย
จะเห็นเป็น
ที่เราจะเห็นแบบพญาวานรใหญ่ๆอยู่บนวิหารเลย
โตใหญ่ๆเลย นั่นแหละครับเด่นๆแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนต่อไปรอบหน้าเดี๋ยวผมเดินทางมาเดี๋ยวรบกวนพี่เติ้ลไปแนะนำวิหารตรงนั้นได้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เราเอาตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่เติ้ลพาชมรอบๆหน่อยพี่
ยินดีครับยินดีครับ ครับสำหรับที่นี่นะครับใน คนท้องถิ่นก็จะเรียกว่ามณฑปหลวงปู่หรือกุฏหลวงปู่ นะครับเพราะว่าเป็นที่อยู่อาศัยของอดีตเจ้าวาดเดี๋ยวเชิญมาดูทางนี้กันครับ
แต่ปัจจุบันนี้ผมดูแล้วเหมือนวิหารบุรพาจารย์แต่อดีตก็คือเป็นกุฏิของหลวงปู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับที่ท่านเคยอยู่แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ทำเป็นมณฑปสำหรับญาติโยมมากราบไหว้ขอพรนะครับก็จะมีอดีตเจ้าวาดทั้ง4รุ่นก่อนหลวงพ่อองค์ปัจจุบันหลวงพ่ออนันต์นะครับ
อ๋อ
ก็จะมีหลวงปู่พระอธิการอ่อง อันนี้หลวงปู่แถบติเขยโยที่ มีชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคมเพราะว่า
เพราะท่านเป็นเอกลักษณ์ท่านจะใส่แว่นอ่ะ
สมัยก่อนท่านทำพุทำตะไลแล้วมันเกิดอุบัติเหตุใช่ครับท่านตาเสียไปข้างหนึ่ง
สะเก็ด ครับเนี่ยคือเอกลักษณ์ของท่าน
นี่เพื่อไม่ให้เป็นการนี่ท่านก็เลยใส่แว่นแล้วก็ หลวงปู่ฉิมองค์นี้ที่ว่าให้หลวงพ่อแกะ
อ๋อ
ครับแล้วหลวงปู่ไวย3องค์เนี่ยเก่งวิชาอาคมมาก โดยเฉพาะหลวงปู่แถบเนี่ยเก่งในเรื่องของการรักษาญาติโยมเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปแล้วใคร จะ เจ็บป่วยนะครับ ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงจริงๆต่อให้ใกล้ตายไงเขาก็จะมาขอพรหลวงปู่ หรือบนบานศาลกล่าวบนบวชอะไรก็ตามแล้วก็จะหาย ถ้ายังไม่ถึงคาด
ถ้าไม่ถึงคาดคือยังไม่หมดอายุไข
ครับ ที่ผมรู้จักก็หลายๆคนก็คือเจ็บป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลคือไม่ไหวแล้วแต่ว่า
โคม่าเลยใช่ไหม
ใช่ก็นึกถึงพนมมือนึกถึงหลวงปู่ว่าช่วยหน่อยแล้วเดี๋ยวจะอะไรเงี้ย เขาก็หายแล้วก็มาบวชกัน
เหมือนหลวงปู่ท่านมา
ถ้าเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่นี่นึกถึงหลวงปู่ทั้งนั้น
ความศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะมาทางสายนี้บอก
ใช่ครับสายเมื่อก่อน
แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะเพราะด้านล่างนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่า ด้านล่างเนี่ยของเนี่ย
อ๋อจะมีใช่เขาจะมีชื่อ
รูป เขาเรียกเป็นรูปปั้นหรืออะไรนะครับ
เป็นรูปหล่อรูปเหมือน
รูปหล่อ รูปหล่อรูปเหมือนของอดีตเจ้าด้านล่างจะเขียน นามของ
ใช่ของปู่แต่ละองค์ครับ
ท่านไว้เพราะฉะนั้นท่านจะรู้เลยว่าเนี่ยหลวงปู่ของเราแต่ละองค์มีนามของท่านว่าไง
ใช่ครับก็จะเป็นชื่อ
นะครับ
ราชทินนามแล้วก็ชื่อที่ชาวบ้านเรียก
ครับ
ว่างั้นดีกว่า ครับผม
แล้วนี่ผมทำไมเห็นแว่นอะไรอันนี้คือคนเขามาบนไว้เหรอครับ
เวลาใครที่เจ็บป่วยเรื่องเกี่ยวกับสายตาเขาก็จะปู่เดี๋ยวจะอย่างนี้นะเดี๋ยวจะซื้อมาถวายก็ขอให้หายอะไรอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดหนักจริงๆจะไม่ไหวแล้วส่วนใหญ่จะเป็นบทเณรก็บทพระ
อ๋อ เหมือนมาแก้บนเลยใช่ไหม
ใช่ก็ต้องบนอย่างนั้นไม่งั้นไม่หายหลวงปู่ก็จะช่วยก็ เยอะมากที่เท่าที่เคยได้ยินได้ฟังได้พูดคุยกับเจ้าตัวเขามาเขาก็ คือศรัทธาหลวงปู่มาก
เพราะฉะนั้นชาวพระประแดงและพื้นที่ใกล้เคียงที่เนี่ยต้องใช้ทางเส้นบางนาตราด วัดบางพลีน้อยกด Google Map มาเลยนะครับที่จอดรถมากมายแล้วท่านก็จะเห็นเนี่ย ส่วนใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะเบาจะหนักอะไร
จริงๆเมื่อก่อนมีการบนพุบนตะไลด้วยแต่ว่าทางการเขาขอความร่วมมือว่า ให้เลิกไป
ใช่เพราะอันตรายใช่ปัจจุบันนะผมย้ำว่าปัจจุบันนะครับ
อันตรายด้วยใช่ครับ แล้วก็แรงระเบิดด้วยอะไรมันทำให้ศาสนสถานนี้มันเกิด ความผิดปกติเช่นกระเบื้องเคลื่อนกระเบื้องร่วงอะไรเนี่ยแรงอัดอากาศใช่ทางการก็เลยขอความร่วมมือว่าแต่นี้ก็เลยเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นบนอย่างอื่นแทน
เพราะแรงมันมีแรง ใช่
แต่เมื่อก่อนหลวงปู่ท่านเชื่อกันว่าท่านชอบพลุชอบตะไล ก็จะบนโอ้โหพลุนี่ทุกวัน ประทัด
ผมว่าประมาณว่าแถวเนี้ยคงไม่ต้องนอนกันนะ เพ <laughs> ราะมาแก้บนกันเดี๋ยวพี่เชิญตรงนี้ครับพี่
ครับผม
ท่านครับ ตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่าเป็นส่วนอะไรเอ่ยตรงเนี้ยวิหารบุรพาจารย์
ถ้าเรียกตามความเข้าใจของคนทั่วไปก็จะเป็นเรียกแบบนั้นก็ได้เพราะว่าก็จะมีหลวงปู่อดีตเจ้าวาด สี่รูปเท่าที่เราสามารถสืบค้นลักษณะของท่านได้
อ๋อ ครับ
จริงๆมีก่อนนั้นอีกสองรูปแต่ว่าเราไม่มีหลักฐาน
คนเฒ่าคนแก่คืออาจจะหมดรุ่นไปเราก็ไม่รู้จะสอบถามยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็แต่ถ้าคนทั่วไปที่นี่เขาจะเรียกกุฏหลวงปู่เรียกภาษาชื่อเล่นนะกุฏ
บ้านๆเลย
หลวงปู่วิหารหลวงปู่แต่จะเรียกว่าวิหารบุรพาจารย์ก็ได้ นะครับ
แล้วคนก็มาเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ธรรมดาเลย
ผู้คนมาบนประจำ
พี่เติ้ลครับฝากไว้นิดนึงว่าตรงส่วนเนี้ยของเราเนี่ยครับเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับผม
สำหรับ วิหารหลวงปู่แถบคนชาวบ้านเขา
ครับ
จะเรียกชื่อท่านไปเลยวิหารหลวงปู่แถบนะหรือวิหารบุรพาจารย์ที่หลายคนเข้าใจก็คือจะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ เช้าจนถึงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับก็สามารถมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่หรือเจ้าวาดหรือจะเป็นองค์พญาวานรองค์ปฐมนั้นองค์นั้นก็ได้นะครับ ก็เรียกว่าได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลแล้วก็ได้ขอพรนะครับ ก็ปัจจุบันเขาก็เรียกสายมูนะ
สายมู
เผื่อดวงมันสนับสนุนได้สมพงษ์กันแล้วแก้ปัญหาของท่านได้หรือดีขึ้นอันนี้ก็ยินดีด้วยก็มีโอกาสก็ลองมาไหว้ดู
คง อย่าลืมนะครับโชคครั้งใหญ่อาจจะกลายเป็นท่านอีกครั้งหนึ่ง หรือใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยท่านอาจจะ มีอาการที่ดีขึ้นและหายจากการเจ็บป่วยได้จากที่นั่นเองและผมกับพี่เติ้ลอยู่ที่วัดบางพลีน้อยที่นี่อยู่เขตอะไรครับ
ที่นี่อยู่ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
บางบ่อนั่นเองสำหรับผมไม่ไกลไม่ไกลเลยฝากไว้ด้วยและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของโซนย่านนี้นั่นเองแต่ยังไงพี่เปิ้ลพี่เติ้ลตอนหน้าพี่จะต้องไปวิหารกับผมอันนั้นเป็นวิหารซึ่งโอ้โหสวยมาก
ได้ครับ ครับยินดีครับ
นะ เดี๋ยวรบกวนพี่เติ้ลอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับผมฝากไว้ด้วยขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนแล้วที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ครับผม
CHANAVEE เข้ามาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมเติ้ลอยู่ที่วัดบางพลีน้อยนะครับบางบ่อสมุทรปราการเรานั่นเองนะครับและคราวหน้าผมจะพาท่าน ไปดูเรื่องราวอะไรดีๆที่ไหนอีกติดตามกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
คือฟังพี่เล่าขนลุก ปกตินะผมก็ลุกแค่มือนะลุกยันขาไอ้ขนลุกนี่แกล้งไม่ได้ โอ้ท่านนี่โอเคเลยที่เนี่ย ก็คือท่านก็ต้องใส่ป้องกันดวงตาท่านนะเพราะท่านแบบว่าบาดเจ็บอยู่
อาจจะไม่ให้ดูน่ากลัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ารู้แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าท่านเสียตาไปข้างหนึ่งเพราะว่ามัน คือพุกับตะไลเมื่อก่อนมันต้องตำพวกดินอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะเกิดประกายไฟหรือการเสียดสีอะไรเงี้ย เขาเล่ากันมานะท่านก็เลยท่านเป็นคนชอบพุชอบตะไลมากเมื่อก่อนก็เลยจะบนพุบนตะไลเยอะ
น่าเสียดายไม่ได้อยู่ยุคนั้น
โอ้ตึมตำตึมตำทุกวัน